สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบ กันยายนปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะวันพุธ วันพุธก็มีลาวพัฒนานะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะวันพุธ ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ คอตำราก็ลุ้นอาทิตย์หนึ่งก็สามวันครับเนาะ ส่วนคอรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนครับเนาะรอไปอีกนานครับเนาะ ก็น่าจะอังคารหน้านะครับเนาะอังคารหน้าอีกหลายวัน ตอนนี้ก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะ ขอรัฐบาลไทยครับเนาะส่วนคอ ฮานอยมีทุกวันอยู่แล้วครับเนาะลุ้นกันมันครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะ ค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสน จะได้ไม่เซ็งครับเนาะศึกเงินบาทศึกเงิน ร้อยเงินพันคนละบาทสองบาทว่ากันไปครับเนาะแล้วแต่สะดวกครับเนาะ ค่าเวลา วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็เอาคลิปพา ชมธรรมชาติสวยๆครับเนาะบ้านเราเหมือนเดิม พามาน้องนนท์มาทำธุระที่ต่างจังหวัดครับเนาะก็แวะเที่ยวปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะที่หนองประจักษ์นะครับ ทำธุระเสร็จก็ปั่นจักรยานแล้วก็ ให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิมครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิป ก็จะมาเที่ยวเนาะได้แนวทางพุทธในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็ย้ำอีกนะครับเนาะว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดคะเข้ากันไปนะครับ ก็ไม่มีใครสามารถที่แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะถูกผิดคะเข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับ วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะวันไหนถูกก็ดีไปนะครับ ง่ายๆครับเนาะสำหรับนักลงทุนนะครับเนาะ เราจะเป็นคนให้แนวทางนะครับเนาะส่วนการตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะไม่มีใครบังคับได้นะครับเนาะถ้าชอบค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะผลของเมื่อวานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ ของลาวพัฒนานะครับเนาะ ลาวพัฒนาเลขหกตัวนะครับเนาะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ด เก้าแปดนะครับ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเก้าแปด สองตัวล่างก็คือสามเจ็ดนะเนาะ สามตัวบนก็เจ็ดเก้าแปด สองตัวบนก็เก้าแปดนะครับ สามเจ็ดกับเก้าแปด ถ้าใครจำได้นะครับเนาะ เจ็ดเดินดีมากครับเนาะถ้าจะไม่ผิดสามงวดแล้วครับเนาะ เจ็ดศูนย์เอ่ยเจ็ดแปดเอ่ยแล้วก็มาสามเจ็ดเจ็ดสามครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิด งวดก่อนหลังนี้ย้อนหลังไปน่าจะออกเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะ หรือเจ็ดห้าเจ็ดแปดประมาณนี้ไม่มีข้อมูลครับเนาะ แต่เจ็ดมาสามงวดซ้อนแน่นอนจำได้ครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วเนาะสามเจ็ดอีกแล้วเนาะขายดีมากเจ็ด เจ็ดเลขขยันเลขเดือนดีครับเนาะ สามเจ็ดกับเก้าแปดนะครับ สามเจ็ดกับเก้าแปดบ่าวสามให้เด่นสองรองสามนะครับ เข้าตัวรองครับเนาะ เข้าสามจับคู่ให้ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหกเข้าสามเจ็ดตรงๆไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ แต่เน้นผิดตัวนิดนึงครับเนาะเน้นผิดตัว เน้นให้สามแปดครับเนาะ เน้นสองแปด สองเจ็ด แล้วก็สามแปด ออกสามเจ็ดบนครับเนาะสาม สามเจ็ดล่างครับเนาะพูดผิด สามเจ็ดล่างเก้าแปดบน ก็ได้ไปเด้งนึงครับเนาะใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ ย้ำเหมือนเดิมครับเนาะซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้นะครับ มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับเนาะ มีลุ้นแน่นอนจากงวดที่แล้วก็จับ สองกับสามครับเนาะ เลขเด่น ก็มาตามนัดเป๊ะนะครับเนาะตามนัดเป๊ะเลยก็โชคดีไปนะครับเนาะสำหรับคอตำลาวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะจะเป็นยังไงจะเข้าต่อเนื่องไหมหรือจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็จะไม่ให้ติดสองตัวนี้เหมือนเดิมครับเนาะงวดนี้ จะเข้าต่อเนื่องไหม วันนี้เด่นหกรองเจ็ดนะครับเนาะเด่นหกเด่นเจ็ดนะครับ ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้ครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนครับเนาะหกกับเจ็ดนะครับเนาะ เอามาประกบได้เลย มีดีๆเด็ดจากไหนมาประกบได้เลยครับเนาะ ถ้าหกมานะครับเนาะคือหกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า คาดว่าเจ็ดน่าจะมาอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่เอาไปเป็นตัวรองแทนครับเนาะเอาหกมาเด่นแทนนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่นหกรองเจ็ดนะครับ จับคู่ให้คือหกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับแปดคู่ ให้เน้นไปที่หลักหกครับเนาะหกศูนย์ หกเก้าถ้าเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดศูนย์คู่หนึ่งครับเนาะแต่ถ้าไม่ใช่เจ็ดศูนย์คู่นี้ก็เป็นเจ็ดเก้านะครับเนาะคู่กัน หกศูนย์ หกเก้า เจ็ดศูนย์ ประมาณนี้ครับเนาะสามคู่ ถ้าเป็นเจ็ดอีกคู่ก็คือเจ็ดเก้าเนาะแต่ว่าบ่าวทำออกมาคู่เดียวคือเจ็ดสิบ เจ็ดศูนย์นะครับประมาณนี้เนาะ ลุ้นไปด้วยกันครับว่าเจ็ดจะมาอีกไหมงวดนี้สามงวดแล้วนะสามงวดย้อนหลัง ถ้าใครมีข้อมูลก็ลองดูนะครับเนาะลองดูย้อนหลังได้ สามงวดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ไหมเจ็ดนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับเรามีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้มีห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้า หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดเก้านะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ ห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้า หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดเก้านะครับ สี่ชุด สี่ชุดเน้นที่ห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้า หกเจ็ดศูนย์นะครับเนาะเน้นในสามชุด สี่ชุดเน้นสามนะครับก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับทางลาวพัฒนาวันพุธครับเนาะ ทุ่มหนึ่งไอ้ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มก็ลุ้นฮานอยก่อนครับเนาะสำหรับคอฮานอย ทุ่มครึ่งก็ ฮานอยจบก็พักกินน้ำกินท่านะครับเนาะ ก็ลุยต่อที่สองทุ่มลาวพัฒนาเลยเนาะบางคนได้ทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะบางคนก็ลาวพัฒนาอย่างเดียว บางคนก็ฮานอยอย่างเดียวเนาะแล้วแต่สะดวกครับเนาะแล้วแต่สะดวก ส่วนบ่าวสารคามได้หมดครับเนาะคนชอบลุ้นครับเนาะ ลุ้นทั้งหมดเลยทั้งนอยทั้งลาวทั้งไทยครับเนาะ ลุ้นหมดเลยครับเนาะคนชอบลุ้น น้อยมากน้อยมั่งมากมั่งตามตัวที่ชอบครับเนาะตัวไหนชอบก็จะมากหน่อยตัวไหนไม่ชอบก็จะเบาๆนิดนึงประมาณนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ ก็มีหกศูนย์ เก้า หกศูนย์ หกเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับเนาะสามคู่นี้ ชอบที่สุดในวันนี้นะครับ จัดไปนะครับเนาะงบน้อยจัดไปไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ แต่ถ้าว่าบ่าวซ้ำจับคู่ไม่แม่นเลยแต่เลขเด่นเดินดีผิดน้อยมากก็เอาหาตัวมาประกบได้เลยนะครับมีดีดีเด็ดมาจากไหน ทำเองได้หรือว่าจะมาจากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่เอามาประกบได้เลยครับสองตัวนี้ มีลุ้นแน่นอนนะว่าทำอะไรผิดพลาดสองตัวนี้ หกกับเจ็ดนะครับเนาะหกกับเจ็ด อ่ะก็ฝากไว้ที่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ